I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ถ้ำบางโอนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เนาะ ทั้งโรงทานทั้งน้ำดื่มทั้งเครื่องดื่มทั้งต้นเงิน โอ้นับบ่ถ้วนเด้พี่น้อง เกือบเป็นร้อยพุ่นเด้ค่ะเกือบเป็นร้อยวัดพุ่นเด้ค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่นะคะสามสี่เดือนมานี่ล่ะ สามสี่เดือนห้าเดือนมานี่ ทั้งสร้างกุฏิ ทั้งสร้างพระใหญ่ ทั้งซื้อที่ดิน สร้างสวน ขอบคุณหลายๆเด้อสายบุญผู้ร่วมบุญมา บ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพ ร่วมนำ เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ของน้องมีค่ามีค่าหลายหลาย ขาดบาทหนึ่งเพิ่นก็บ่ให้เซ็นในร้านค้าวัสดุ อ่าเมื่อวานนี่ก็ไปจ่ายค่าวัสดุอยู่เมื่อวานพี่น้อง อ่าเมื่อวานก็ไปจ่ายค่าปูนค่า หมดแล้วล่ะเออบ่ทันได้ค้างค่าวัสดุเพิ่นบ่ได้ค้างจักบาท อ่านอกจากสิไปเอาไม้นี่ล่ะ <laughs> เทฐานบัวเทองค์พระนี่ล่ะ อ่าจังสิไปเอามาใหม่อีกค่านายสร้างกระจายเบิดล่ะหกหมื่น อ่าขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าภาพใหญ่พุ่นละทาง สิงคโปร์นะ อ่าเจ้าภาพลูกจริยา ฟ้าดินกะ เห็นคุณงามความดีของเฮาอยู่ดอกเฮาเฮ็ดไปอ่าสร้างคุณงามความดี อ่าไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็สายบุญอีกหลายๆคนอ่าคุณโยมเพนเพนคุณโยม อ่าภัคนิตคุณโยมบุญรุ่งคุณโยมภัทราพรคุณโยม อ่า ต้นน้ำอ่าคุณโยมอาเซียวินัยอ่าคุณโยมแม่นอกตอมคุณโยม
ผู้ใด
ฮะ
มีผู้ใดแน่เขาอยู่วัดเป็นไรอ่านชื่อ
ยังก่อนค่ะ
มีผู้ใดแน่ว่าบ่
เฝ้าวัดบ่ เฝ้า <laughs> ให้เป็นไรอีกแล้วบ่เฝ้าวัด โอ้ทำเนียบรูปบ่โอ้ให้ไปหาทำเนียบรูป <laughs> อ่านี่ทำเนียบรูป อ่าคุณโยมเตียง อ่าอันนี้อันนี้ตอน อันนี้ตอนไป ถวายน้ำดื่มก็เป็นโรงทานเนาะค่ะตอนนั้น อันนี้ตอนบุญกฐิน อันนี้ตอนไปทำบุญน้ำปูถิน เอออันนี้ตอนแม่ชีมาถวาย เภสัชเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ต้นเงิน ต้นเงินที่ ทางโรงเรียนมื้อนี้มื้อนี้ผอ.กุดไกสอนกับนักเรียนจะมาทอดถวายเทียนเนาะค่ะมื้อนี้ เอ่อรอเพิ่นอยู่คือกันเนาะค่ะ อันนี้โยมลูกจริยาอันนี้โยมเตียง อันนี้สายบุญทางกาฬสินธุ์นะคะคุณโยมดีดาเท้าบุตรอันนี้ ทางวัดธรรมวังโอ อาจารย์สมบัติตอนไปถวายน้ำดื่มเพิ่นเนาะค่ะถวายเงิน อันนี้มัน อันนี้งานใดเนาะนี่ อันนี้ คุณโยมนะ บุญหลาย อันนี้ตอนเพิ่นไปรับพัดยศ เออ อันนี้ตอนไปทำบุญเนาะค่ะเอาไม่ใช่อันนี้โยมเปิ้น นี่อันนี้ตอนเฮ็ดโรงทาน นี่คุณโยมกังสดานคุณโยมต้นน้ำ หลายๆเดี๋ยวสิได้เอาภาพไปไล่เอาภาพออกมาอีกเยอะดอกอืมพี่น้องโอนมาทำบุญทำทานนำ แล้วก็คุณโยม ภัทรพร คุณโยม พัชยาพรกีนุกูลเนาะคุณโยมหนูพวนมาศพันธ์นะสิโอ้เบิดสายบุญพี่น้องหลายหลายสายบุญ เออแม่ชีเอ้ยน้ำบอดถึง คุณพี่พัชยา ภัทรพร คุณพี่พัฒนวรรณถาวรวุฒินันท์นี่เพิ่นโอนมาสู่สู่เดือนเนาะค่ะเดือนละห้าร้อย เอ่อแม่น้องบิ๊กแม่น้องบิ๊กก็เพิ่งทำบุญนำแม่ชีแล้วว่าหั่นเนาะค่ะ เอ่อแม่น้องบิ๊ก แล้วก็คุณพ่อหนูเทียมชัยอ่าคุณแม่ลำพึง อ่าหลายหลาย เอ่อสายบุญท่านแล้วก็น้อง เอ่อ ฤาษี แม่เป็นหยังบ่คะ <laughs> เมื่อยบ่ว่าซั่น <laughs> แม่
ฤาษี
แม่บ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นแล้วแต่ว่าแม่ยืนโว้แม่ก็เมื่อยเมื่อย
ฤาษีอย่างพระนเรศวร
ฤาษี อ่าพระนิสวนนะคะอันเพิ่นก็
พระนเรศวร
ถวายเตียงมาแล้วก็ร่วมทำบุญนำตลอดเนาะค่ะ
การพระนเรศ
แล้วก็ เอ่อ คุณลุงนันบ่ คุณลุงนันสนั่นเนาะอยู่ทางจันทบุรีเติมน้ำมันให้เต็มถังโอ้ยจะมันดีหลาย ทางอำเภอสอยดาว อ่าสายบุญเจ้าอาวาสเพิ่น แล้วก็โยมอิหยังก็เฮาอันได้อันบักร่องกล่องมานั่น ฮะ ซื้อหยังก็คือจังหวัดตราดนั่น
กุ้งกุ้ง
อ๋อโยมกุ้งอ่าโยมกุ้งก็เป็นเพื่อนเฟซแม่ชีเหมือนกัน อ่าโยมกุ้งก็ให้บักลองกองมาสองกระสอบ แล้วก็ มังคุดอีกหนึ่งกระสอบ ยายพี่ยายน้องเบิดพี่น้อง ยังบ่บ่นี่ <laughs> แม่ได้กินอยู่สองสามหน่วยหวานหวาน แล้วก็คุณโยมอ่าโยมโยมพี่โยมพ่อซะเนาะโยมพ่อ อ่าวันลบ วันลบชื่นตาร่วมทำบุญมาเนาะ
สองเฟสตาม
เอ่อตามตามบ่ค่ะ
ตาม
เอ่อเฟซเป็นซื้อตาม ตามตามแล้วก็โยมโก้อ่าโยมโก้อานนท์ อ่อนนาร่วมทำบุญน้ำอีกพันหนึ่ง ตูมตาม แล้วก็คุณโยม อีหยังก็ฮะ ป้าหยังก็แม่หยังก็
ทอฝันสีชนะ
เออทอฝันศรีชนะเนาะ เออหลายๆคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญสร้างพระน้ำแน่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีสร้างอีหลีพี่น้องยอมรับเลย ยอมรับเลย ปีนี้เป็นปีสร้างอีหลีนับตั้งแต่ปีใหม่มาเลยเนาะค่ะปีสร้างสร้างคักอีหลี นับตั้งแต่ถมดินเนาะค่ะถมดินในวัด แม่นเนาะพอพาเนาะปีใหม่มานี่เด้เนาะ ถมดินนี่คือปีใหม่แม่นบ่
อย่างมันยังยัง
ปีปี ปี ฮะ
อื่นมันก็สั่ง
วัดอื่นมันก็สร้างคือกัน นับตั้งแต่นั้น วันเกิดเมสซี่พุ่นละมาเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ <laughs> อ่า เนี่ยเนี่ยถมดินถมดินจนว่าดิน <laughs> เกิดหญ้าอันนี้แม่สลวยนะเป็นคน เสียหญ้านะคะตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล อ่าตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลบ่สำบายผู้เฒ่าเนาะ อายุแปดสิบสี่ปี ตอนนี้ลูกชายเพิ่นกำลังมึงอยู่พุ่นละมหาคำตัน อ่า ฝนตกสิเฮ็ดอีหยังได้ล่ะพี่น้องเอ้ยสร้างพระสร้าง <laughs> สร้างทางใดล่ะสิมาบ้าน ว่าน่ะ โอ้ฝนตกลิ้น อ่า ปีใหม่น่ะก็ถมดิน เอ่อเดือนมีนาเมษานั่นก็พระป่าซื้อที่ดิน <laughs> วันที่สิบเมษานั่น อ่า ทำบุญซื้อที่ดิน บ้านนี้วันที่สามสิบพฤษภาก็เบ็ดว่างศิลาฤกษ์สร้างฐานพระ เออ เอาน้องไปใส่หนู น้องไปของน้ำบ่ เออวันที่สามสิบพฤษภาก็เป็นว่างศิลาฤกษ์สร้างฐานพระ บ้านนี้ก็ <laughs> ก็เดือนพฤษภาบ้านนอกนั้นก็มันงานต่อมาเลยกันสร้างฐานพระก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ จนฮอดเดือนมิถุนาก็คือ เอ่อวันที่สามสิบกรกฎาคมวันที่สามสิบพฤษภา จนถึง เอ่อสามสิบมิถุนาก็คือเดือนหนึ่งก็สร้างฐานพระ เอ่อจากวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมมาจนฮอดมื้อนี้ก็บ่ทันได้เซามีแฮงจักเทื่อไปแต่งานบุญข้างนอก อ่ามื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นว่าสิเทมันเป็นตะคือบ่ล่ะพ่อพระ ว่าสิเทฐานบัวฐานหยังไปตะคือ
โอ้ยฝนตก
ฝนตกเนาะ เอาแบบเอาที่เฮาพร้อมเนาะเอาที่สร้างพร้อม
พร้อมละ
อ่าเอาเอาที่สร้าง ไป
เลิกดีคือเลิกเดี๋ยวพ่อ
เออเออเอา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 แบบว่ามื้อใดฝนบ่ตกซะเนาะซั่นเนาะ ฝนบ่ตก ฝนตกลิ้นเบิดมื้อตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่เช้าๆแต่หมู่บ้าน ฝนตก อืมเอาเป็นว่าเลิกดีสร้างพร้อมมาละสร้างกับบ้านพร้อมแม่นบ่พอพระ สร้างไปสามเข่าอยู่แม่นบ่ <laughs> สร้างไปสามเข่าพี่น้อง เออสร้างได้สร้างไปสามเข่าอยู่ เออแม่พินเด้อแม่พินผู้เขามาเมืองแม่พินว่าอยากฮู้กำหนดการมันมันกำหนดบ่ทันได้แม่นบ่พอพระ
สร้างเมียกำลังไล่ผ่าไปสามเขา
<laughs> กำหนดบ่ทันได้แม่พิน เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปสามเขาอยู่ เออมันกำหนดบ่ทันได้สร้างก็บ่ทันได้มามึงมามึงนี่เนาะค่ะ เนี่ยสร้างก็บ่ทันมามึงอยู่ อ่าก็เลย ทั้งฝนก็ตกนะพุ่นพ่อเพิ่มแล้วเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นพ่อเพิ่มแล้วเฮ็ดเวียกอยู่
คือความพร้อมของเรา
อ่าพ่อเพิ่มเฮ็ดเวียกอยู่ใต้ฐานพระ ผู้เฒ่าขยันขยันผู้เฒ่า อ่ามึง เนี่ยเว้าน้ำใจอยากเทฮอดคอนกรีตพุ่นน่ะมึงเนี่ยไปเล่นไปเบิดเลยมึงเนี่ย ไปเล่นไปหมดพุ่น อ่าดินเนาะพี่น้องมันลม เนี่ยแม่ชีเคยมืนได้ทีนึงลมก็มองเลยตรงเนี้ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จ การสร้างพระต้องใจเย็นๆ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกพระสร้างกับบ่มาสร้างกับบ่เฮ็ดสร้างบ่เฮ็ดเลย สร้างไปสามเขา อ่าต้องรอสร้าง เอาสั่นเนาะแม่พินเนาะเออมื้อใดพร้อมสร้างพร้อมพุ่นละ อ่าสร้างพร้อม สร้างพร้อมเฮาจังเฮ็ดได้สร้างบ่พร้อมเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เฮา อืม
สมปูนสอบเรื่องอย่างนี้แตกแล้ว
<laughs> ไอ้เจ้าอาวาสไปผสมปูนสอบหนึ่งนี่ก็ <laughs> ไหวบ่เจ้าอาวาส มื้ออนไปบ่เฮาผสมปูนข้างบนบ่ เป็นเลิกเป็นไส้เอาอยู่บ่
นี่แล้วผสม
อันแม่พินบ่ <laughs> อันแม่พินสิมาก็สิพาแม่พินเฮ็ดอยู่ <laughs> อ่าคันมื้ออื่นคันแม่พินมาแต่ว่าแม่นั่นสิมาอยู่ แม่หยังก็แม่หมอลำคำบวนนั่น แต่แต่ว่าคันฝนตกก็บ่เป็นตาเฮ็ดดอกพี่น้องมึงน่ะตกแห้งๆมึงน่ะพุ่นน่ะ ตกแห้งๆเด้อค่ะน่ะพุ่นน่ะ
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอบคุณมากๆครับผม